ค่ะขอบคุณมากค่ะ ก็เหลือเวลาอีกไม่นานนะคะ ก็ขออนุญาตสรุปนะคะ อีก 3 ตัวที่เหลือนะคะ ซึ่งตัวชี้วัดในมิติของ potential ที่เหลือนะคะ ก็จะมีเรื่องของตัวชี้วัดเรื่องของการเชื่อมโยงแล้วก็แบ่งปันข้อมูลหรือว่า sharing data นะคะ ในส่วนของตัวชี้วัดนี้นะคะเราจะใช้เกณฑ์ที่เป็นเกณฑ์ที่ customize นะคะตามบริบทของหน่วยงานนะคะ ก็ให้ส่วนราชการเนี่ยมีการกำหนดนะคะตัวเกณฑ์การวัดตรงนี้นะคะเองนะคะ แต่ว่าก็ต้องขออนุญาตนำเรียนว่า ในเรื่องของตัว sharing data นะคะเป้าหมายแล้วก็ตัว สิ่งที่เป็นคำอธิบายของเรื่องของการแบ่งปันข้อมูลนะคะก็คือเรื่องของกระบวนงานนะคะที่ต้องมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลในรูปแบบดิจิทัลระหว่างหน่วยงานกับหน่วยงานภายนอกนะคะในลักษณะของเป็นbilateral ก็คือมีหนึ่งหน่วยงานขึ้นไปก็คือท่านจะต้องไป แชร์ Data กับหน่วยงานไหนหนึ่งหน่วยงานนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าจะต้องมีการกำหนดเงื่อนไขนะคะในการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันนะคะมีนโยบายมีการคุยกันว่าในการแลกเปลี่ยนท่านมีเงื่อนไขในการแลกเปลี่ยนอย่างไรนะคะไม่ว่าจะเป็นเชิงเทคนิคในการแลกเปลี่ยนข้อมูลนะคะมีระบบหรือว่าจะเป็นอย่างไรนะคะที่จะมีการ sharing ข้อมูลในรูปแบบดิจิทัลได้นะคะเพราะฉะนั้นตัวเกณฑ์การวัดที่ท่านจะมีการกำหนดเกณฑ์นะคะขอให้ท่านมีการกำหนดเป้าหมายในแต่ละขั้นคือขั้นต้นขั้นมาตรฐานแล้วก็ขั้นสูงที่ชัดเจนที่สามารถที่จะ บอกได้ว่านะคะสิ่งที่ท่านกำหนดเอาไว้เป็นเป้าหมายของปี 65 ที่อยากเห็นในเรื่องของ sharing data เนี่ยเป็นอย่างไรนะคะเกณฑ์ตรงนี้ก็ขอให้เป็นเกณฑ์ที่ระบุในการวัดผลเรื่องของตัวเป้าหมายนะคะหรือว่าผลผลิตนะคะที่ท่านวางแผนเอาไว้ในปี 65 นะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัว เกณฑ์ที่ customize นะคะตามที่จะหน่วยงานที่จะมีการดำเนินการนะคะวัตถุประสงค์ก็คือว่าตัวของ sharing data ท่านต้องการที่จะ sharing ข้อมูลดิจิทัลกับหน่วยงานภายนอกนะคะอย่างไรมีเงื่อนไขอย่างไรนะคะปีหน้าท่านกำหนดว่าจะมีหน่วยงานใดที่อยากจะ sharing data เรื่องใดนะคะนโยบายในการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันเป็นอย่างไรนะคะอันนี้ก็ขอให้ท่านกำหนดเกณฑ์ที่มุ่งเน้นในเรื่องของตัวผลผลิตนะคะ ตัวที่ 2 คือเรื่องของตัว Digitalize Process นะคะเรื่องของการพัฒนากระบวนการ ในการปฏิบัติงาน โดยนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้นะคะในการดำเนินงานนะคะซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเชื่อมโยงกับเรื่องของตัว e-service อย่างที่ทางผู้เชี่ยวชาญอภิจิตราได้พูดนะคะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของการปรับปรุงการทำงานนะคะภายในองค์กรของท่านนะคะโดยเอาเรื่องของตัวเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้นะคะเรื่องของคำอธิบายตัวชี้วัดตัวนี้นะคะก็เป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนกระบวนการวิธีการทำงานนะคะในองค์กรของท่านนะคะที่เอาตัวเทคโนโลยีดิจิทัลมาช่วยที่ทำให้การทำงานหรือกระบวนงานนะคะที่ดำเนินการอยู่เดิมเนี่ยมีการพัฒนาหรือว่าดีขึ้นรวดเร็วขึ้นนะคะสะดวกขึ้นกว่าเดิมนะคะในหน่วยงานของท่านนะคะหรือว่าทำให้ผู้รับบริการเนี่ย ส่งผลให้ผู้รับบริการเนี่ยได้รับบริการที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภายในองค์กรมีการจัดโปรแกรมนะคะเรื่องการจัดเก็บเอกสารนะคะมีการเรื่องของการทำระบบที่ค้นหาข้อมูลได้เร็วขึ้นนะคะหรือว่าท่านมีการ ทำตัวของระบบการใช้งานต่างๆของในองค์กรนะคะจากที่จะต้องมีการส่งไฟล์เป็น paper ต่างๆนะคะท่านมีระบบภายในองค์กรที่จะให้สามารถที่จะส่ง key ออนไลน์อะไรต่างๆที่จะทำให้การทำงานนะคะของหน่วยงานของท่านเองเนี่ยทำงานได้เร็วสะดวกขึ้นนะคะเป็นการทำงานแบบองค์กรดิจิทัลมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็ไปส่งผลกับเรื่องของการบริการข้างนอกด้วยนะคะเกณฑ์การประเมินก็เช่นกันนะคะก็จะเป็นเกณฑ์การประเมินที่ให้ทางส่วนราชการมีการกำหนดนะคะ ตามบริบทของหน่วยงานเองนะคะก็เช่นเดียวกันก็คือว่าในปี 65 นะคะการที่ท่านจะ Digitalize Process ในองค์กรของท่านเนี่ยท่านต้องการเป้าหมายคืออะไรนะคะท่านจะปรับเรื่องใดนะคะสิ่งที่ต้องการอยากเห็นในปี 65 คืออะไรขอให้ท่านกำหนดนะคะเป็นตัว output นะคะเป้าหมายที่ท่านต้องการอยากเห็นนะคะในปี 65 นะคะอันนี้ก็ต้องขออนุญาตเรียนว่าทั้ง2ตัวชี้วัดนี้นะคะในปี 64 ที่เราให้ท่านมีการ กำหนดออกมาในตัวเกณฑ์นะคะหลายหน่วยงานนะคะก็กำหนดเกณฑ์ที่เห็นตัวเป้าหมายนะคะในการที่จะพัฒนานะคะที่เป็นตัวเกณฑ์ที่ดูแล้วก็เห็นเป็น output ที่ชัดเจนนะคะแต่ก็มีบางหน่วยงานที่กำหนดเกณฑ์เนี่ยเป็นตัวขั้นตอนเป็น process นะคะยกตัวอย่างเช่นเอา process ในเรื่องของการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างหรือตามสัญญานะคะว่าจะต้องมีการลงนามสัญญาจะต้องมีการดำเนินการในเรื่องของตัวเอกสารอะไรต่างๆนะคะอย่างไรอันนี้ก็ต้องขออนุญาตเรียนว่า ขอที่จะไม่ให้กำหนดเกณฑ์ประเภทนี้นะคะในการวัดของท่านนะคะซึ่งจากที่ถ้าเกิดท่านเลือก2ตัวนี้แล้วก็ท่านกำหนดเกณฑ์เข้ามานะคะทางกพร.ก็จะขออนุญาตนำมาพิจารณานะคะกลั่นกรองให้ท่านอีกชั้นหนึ่งแล้วก็จะคงต้องขอคำ ให้คำปรึกษาท่านไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัว ชี้วัด2ตัวนะคะที่ เป็นของตัวองค์กรดิจิทัลนะคะแล้วก็ตัวสุดท้าย